เมื่อคุณหงุดหงิดนะคะทำสิ่งนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้ครูเพิ่งค้นพบการที่ทำให้ช่วยครูแบบหายหงุดหงิด ซึ่งก่อนหน้านี้ครูก็ยังเป็นคนจริงๆคนเราทั่วไปมันก็จะชอบหงุดหงิด เวลาเจออะไรไม่ถูกใจเรานะคะ ก็หงุดหงิดค่ะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งค่ะที่ช่วยครูได้แล้วโคตรดีอยากให้ทุกคนลองเอาไปทำดู และถ้าหายอ่ะพิมพ์คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ และถ้าใครมีวิธีการดีๆเจ๋งๆก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะคะ อันแรกเลยครูก็จะจดบันทึกของครูเหมือนเดิม อย่างแรกครูเขียนไว้เลยว่าโอเควันที่ครูหงุดหงิดอยู่ครูรู้สึกอะไรเนี่ยครูเขียนอย่าเลยขยะรกสมองเนี่ยครูเขียนไว้ว่าขยะรกสมองแล้วก็เขียนบันทึกสิ่งที่กำลังหงุดหงิดอะสิ่งที่กำลังคิดหรือความคิดลบของเราบางทีแบบถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนให้มันคิดดีสมองเราบางทีมันก็แบบเผลอไปคิดลบนึกออกปะเรื่องที่มันแบบไม่เข้าท่าก็ไปคิดลบอะครูก็จดไว้ระบายออกมาระบายสิ่งที่คิดไม่งั้นนะมันจะคิดอยู่นั่นแล้วคุณจะ ทั้งวันคุณจะแม่งจิตลบไปเลยอะไม่เอาเราต้องการที่จะเอาพลังงานดีๆเราจะต้องเอาไอ้พวกขยะในหัวของเราออกพอเรารู้แล้วมันเป็นขยะแม่งไม่ดีต่อตัวเราเขียนลงไปเลยเขียนจะเขียนด่าใครจะเขียนไม่พอใจใครจะเขียนหงุดหงิดฟ้าฝนลมอากาศรถติดฝนตกเพื่อนร่วมงานไม่โอเคอะไรเขียนลงไปเลยเขียนเสร็จแล้วปุ๊บ มันเหมือนเราได้ระบายแล้วมันอย่างน้อยนะครูว่ามันดีกว่าแบบโทรไปเล่าให้คนอื่นฟังแล้วทำให้คนอื่นเขาแม่งได้พลังงานลบจากเราไปอีกนึกออกปะแม่งไม่โอเคเขียนไปเลยเพราะอันนี้สมุดแม่งไม่มาด่าเราอยู่แล้วคือสมุดมันคือเนื้อหาที่แม่งจดแต่ในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นไม่มีใครมายุ่งกับเราโอเคปะจดไปให้หมดเลยนะโอเคเสร็จแล้วนะให้เราแบบไปทำอย่างอื่นหากิจกรรมดื่มกาแฟอะไรพักเบรกเสร็จแล้วมานั่งเขียนอีกรอบนึงด้านขวาอีกด้านนึงของสมุดเนี่ยครูจะเขียนว่างั้นเรามาเล่นเกมคิดดีกันเกมคิดดีคือไอสิ่งที่เราเขียนลบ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 ไอทางขวามือเมื่อกี้ทางซ้ายมือครูจะเขียนเรื่องดีเรื่องดีก็คือพลิกมุมมองใหม่ว่าไอเหตุการณ์วันนี้ขอบคุณรถติดสมมติเขียนด่ารถติดนึกออกปะขอบคุณรถติดที่แม่งได้ฟังพอดแคสต์เออมองให้มันเป็นเรื่องดีขอบคุณเพื่อนร่วมงานคนนี้ที่ทำให้รู้ว่าเฮ้ยกูแม่งดีเก่งกว่าเขาอะเพราะกูไม่เป็นแบบเขาโอเคปะเนี่ยพยายามหาพลิกมุมมองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปิดสมุดด้วยความแบบชีวิต happy และกลายเป็นแบบเฮ้ยไม่น่าไม่น่าเชื่อเลยจริงๆคุณคือความคิดแม่ง lead ทุกอย่างในชีวิตเลยดังนั้นต้องคิดดีถ้าอยากชีวิตดีต้องคิดดีวันไหนเผลอคิดลบเขียนลงไปและ พออารมณ์ดีหน่อยกลับมาพลิกมุมมองว่าสิ่งนี้มันสอนอะไรเราสิ่งนี้มันให้ประโยชน์อะไรกับเรานะคะก็วันนี้ครูฝากไว้เท่านี้นะก็ถ้าเครียดเครียดหงุดหงิดอยู่ทำสิ่งนี้รับรองหายชัวร์ค่ะถ้าชอบสนใจอาหารสมองสองนาทีกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะครูไปแล้วนะบ๊ายบาย